โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม เออท่านผู้ชมวันนี้ว่าแอดจะไม่อัดคลิปแล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้เล่นมาด้านนอกแอดเล่นทุนห้าร้อยใช่ปะแล้วก็ เล่นกับสาวถ้ำอยู่ๆ bet ห้าหน้าแดงคูณยี่สิบสองมาเต็ม max เลยท่านผู้ชม ก็เลยต้องอัดคลิปและก็คือรู้สึกว่าวันนี้มันอาจจะมาดีนะท่านผู้ชม โอ้โหพอทีไม่อัดคลิปคือแบบไม่เคยได้เลยนะหน้าแดงแบบเต็ม max คือแบบเต็มจริงๆอ่ะท่านผู้ชม แป๊บคายเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดมากมาซ้ำอีกรอบเลยแล้วกันลองซื้อท่านผู้ชม ดูที่ฟรีนี้จะเปิดเจ๊งหรือจะเปิดรัวท่านผู้ชม มา ตัวคุณจะเปิดยังไงหรือชนยังไงมา รูปแบบเคเขียวไม่เข้าท่านผู้ชม เก็บคูณไป เหลือเจ็ดรอบหมุน มา ขอ สวยโอ้ยลายต่อมันยากไป ให้แบบนี้ก็เรียบร้อยดิ ยังไงก็ได้อย่าขาดทุนอ่ะที่เมื่อกี้น้ำมาเต็มแม็ก ชึบ ปุบอุ้ย เออเรียบร้อยเลยเค หน้าเขียวเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยวันนี้สาวทำมาดีอยู่มาดีแบบมาดีจัดๆเลยอ่ะท่านผู้ชมมาขอเขียวคู่อีกรอบ เสียดายนะเสียดาย ขาดแค่ช่องเดียวไม่งั้นได้บึ้มบั้มซัมเบ้นะท่านผู้ชม อารมณ์เยอะเต็มเต็มแม็กซ์ไปเลย อ่ะมาเล่นฟรีเดียวท่านผู้ชมนึกว่าฟรีเกมจะมาดีอีกเนาะเมื่อกี้พอได้หน้าแดงมาแล้วท่านผู้ชม โอเคจัดไปแบบสวย